คนนับคนก่อน
นับคนนับคน
นับก่อน
อีนี่ก็ถ่าย
8 9 10 10 คน
เหลือ
โอ้ยมันน้อยเกิน เอาใหม่ดู เอาใหม่
แดดทำแน่
ไม่ มึงบอกว่าเอาแบบที่เราคุยกันคือ
แรกก่อนไหม
แสดงว่าแก้วมันไม่ใส่เหล้า
ใส่แก้วกูใส่ค่ะ
เรามาป๊อกรอบแรกก่อนพรุ่งนี้จะได้เสียบต่อเลย
ปักเปี๊ยกสวัสดีพี่พัทดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้มันเกิดพี่พัทจะได้ตีจากพี่พัทเนี่ย
มากินเราเที่ยว
มึงอย่าหาว่าป๊อปปี้จะได้เงินพี่ทัศน์
กูแดกเหล้าตั้งแต่10 ปี
ผัดไทยคือ
คนอื่นรู้เขาพูดแบบนี้
เวท
ใครก็ได้ไม่ใช่มึงแล้วตัวเองหน้ามึงหมา
กินแล้วก็สำอาง
เสียเอ้ย
อย่าเล่น
ป๊อปยังมาชิม
ทุกคนมองกล้องแล้วคุณเที่ยวมองมันนะคะ
ไม่รู้จะเข้า
นับหนึ่ง
เกิดเลยปีหน้าแม่ง
เซตสวยเซตหนึ่งออก
แล้วมึงเข้าไปทำอะไร
กูเป็นบาร์เทนเดอร์
แอบดูสูตร ไปแอบดูสูตร
เฮ้ย
ซึ่งเขาปรุง
เขารับมึงไหมว่ามึงเป็นเมียเขา
ไม่ เดี๋ยวเมียเขาทักมาด่า
สำรอง
ไปค่ะ
กระเทยอีข่วยเนี่ย
อีวาควรซ้อมมา
ลงมาดิ
ไอ้นิวไม่มา
ช้าสุด
นิว
เซตสวยเข้าเซต
ซื้ออยู่ไหนกางเกง
ข้าวเลยออกมา
โอ๊ยแตกแก้ว
ฮะ
กางเกงอันนี้
ตลกให้มันไป
TikTok ยาว
ทีเหรอ
อีทียิ่งอ้วนตอนนี้ยิ่งใหญ่ ดอกเซ็ตสวยมาก
แล้วเข้าไปทำอะไร มึงเข้าไปทำอะไร
เห็นใจผู้หญิงด้วยกันหน่อยนะ
ไม่อีป๊อปอยู่กูมา10 ปีแล้ว
อยู่10 ปีแล้วควรที่ป๊อปควรจะได้
อีป๊อปไม่มีควาย
อ๋อโจ๊ก
อุ้ยสั่น
โตอิน ไม่ให้มันถิงไม่มาไม่มีใครรู้เลย แก้วไหนเอ่ย
เอาน้ำปลาหรือเปล่า
เมา
กุยแดดกุยแดด
น้ำปลาคือจบเลยนะ
ไม่เมาแล้วจะกินทำไม
จบเลยนะ
เข้าไปค่ะ
แล้วพวกนี้ไปไหน มึงว่ากูเป็นคนเดี๋ยว สัวแล้วซุมนี่เฝ้าไปใส่ โอเค
อีดอก1%
อันนี้คือคนจริง อันนี้คือตัวจริง
แล้วพี่ยา
เดี๋ยว
วิธีเด็กอ้วนเนาะ แล้วแต่ใครจะกินเหล้า
เบิร์ดซองก่อนละเด้สู
เดี๋ยวว่านะ